สวัสดีครับ ผมครูหมูครูบ้านนอกครับ วันนี้ครูหมูครูบ้านนอกครับ จะพามาหาของกินแสนอร่อยครับ ที่เราจะหาได้ในตามท้องไร่ท้องนาครับ ในท้องไร่ท้องนาเราเนี่ยจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งครับ ที่เราจะหาของกินได้ครับ ตามมาครับ นั่นเห็นไหมครับต้นอะไร นะครับ รู้จักกันไหม รู้จักไหมครับ ถ้าไม่รู้จัก ก็คือเฉลยครับ ต้นตาลครับ ต้นตาลนะครับ เป็นพืชไม้ยืนต้นครับ เป็นพืชไม้ยืนต้น เป็นผลรวมครับ เป็นผลรวม ทำนะครับ ลูกตาลสุกเนี่ย ถ้าสุกแล้วทำขนมได้ครับ ถ้ายังไม่สุกนะครับ เราสามารถเชาะลอนตาลนะครับ ที่เป็นลอนๆที่เขาขายตาม นะครับ ตามข้างทางตามตลาดนะครับ นี่นะครับ ลอนตาลครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาหาลอนตาลครับ แต่เราจะมาหา อะไรกัน ไปดูกันครับ
ตรงนี้
มาเลยครับ นี่ครับ นี่เด็กน้อยหาให้แก้วครับ นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าอะไร จาวตาลใช่ไหม จาวตาลนี่ครับ ดูสังไงครับ จาวตาลนี่มันก็จะตกลงมาครับ ผลสุกตกลงมา มันก็นะครับ เด็กๆเลยครับ เขาก็จะช่วยกันหานี่ หาจาวตาลนะครับ นี่ หาช่วยกันหาครับ เจอไหม
นี่ตรงนี้เนี่ยเห็นเป็นลูก
นี่ครับ นี่เราเจอเนี่ย ดูผลตาลครับ ผลตาลแห้งๆนะครับ แล้วเราก็จะดูพลิกดูครับ โอ้โห นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นจาวตาลไหมครับ นี่ครับ ลักษณะนี้ครับ โอ้โห แสดงว่าไอ้ลูกนี้ได้กิน3ลูกเลยครับ ได้กิน3จาวเลยครับ โอ้โห นี่ครับ ถอนให้มัน ขัดได้ครับ เดี๋ยวเราจะเอา ไปทำนี่ครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าข้างใน มีจาวตาลครับ นี่ครับ โอ้โห ได้เยอะเลยครับ ไปกันต่อครับ ไปหากันต่อครับ เอาให้มันพอครับ โห ในท้องไร่ท้องนาครับ ก็จะปลูกตาลเยอะครับ เอาเด็กๆช่วยกันหาอีกครับ เยอะและแยะเลยเนี่ยครับ มีผู้ช่วยครับ วันนี้มีผู้ช่วยครับ ครอบครัว มาช่วยกันหาครับ จาวตาล เราจะไปทำของกินแสนอร่อยครับ
ได้ไหมปันปันสองมือดึง
เอาปันๆได้ไหม ดึงเลย
ปันปันดึงสองมือ
เอาช่วยกันช่วยกัน
ระวังระวัง
ช่วยกัน
หนึ่งสองสาม โอ้
ได้แล้ว
เอาได้แล้วมา ไปช่วยกันเลยครับ
ใช่
โอ้ช่วยกัน
ไหวไหม
เด็กๆกันเยอะแยะเลยครับ
หนึ่งสองสาม เออไป
ถือมาครับ มาถือมาเลย โอ้ นี่ครับ ได้แล้วครับนี่โอ้โห เยอะแยะเลยครับนะ ได้เต็มแล้วครับ น่าจะพอแล้วครับเดี๋ยวผมจะไป ผ่าให้ดูครับว่าข้างในมันเป็นยังไงครับจาวตาลครับ ได้ ครับ นะครับเราหลังจากเราเก็บจาวตาลมาแล้วนะครับเราก็จะมาผ่าดูครับข้างในครับเราจะให้ดูครับ ผ่ากันในนาเลยครับ ใครยังไม่เคยเห็น จาวตาลนะครับ แต่ถ้าจะให้มันผ่าง่ายๆครับต้องเอาไปตากแดดให้มันแห้งๆก่อน นี่ครับ อ้าวขาก้นมันก่อนครับ เสร็จแล้วนี่ครับ กว่าจะได้แต่ละอันก็ใช้เวลาเหมือนกันครับ แต่มันของกินอร่อยครับ โอ้โห มี นั่นแหละครับจับผ่าแล้วนะครับ บางคนบอกว่าโอ้โหผามันยักษ์ครับซื้อดีกว่าใช่ครับ <laughs> แต่ถ้าจะให้ลอยๆครับต้องเก็บเองครับ นี่ครับ เอาแล้วครับ นี่ครับ จ๊ะเอนี่ครับจาวตาลครับนี่ครับของอร่อยมันอยู่ตรงนี้ครับ ครับเราใช้ปลายมิดครับ นี่ครับค่อยๆแงะครับ โอ้โหนี่แหละครับ นี่แหละครับของกินที่เราหากันในวันนี้ครับเราเรียกว่าจาวตาลครับนี่ครับเคยกินกันไหมครับ อร่อยนะครับอ้าวใครจะกินครับเด็กๆอ้าวลอง นี่ครับของกินแสนอร่อยครับ อ้าวมา
อาจจะคิด
นี่ครับ อร่อยไหม อ้าวหวานอร่อยครับ เดี๋ยวเราจะ ช่วยกันปอกครับ เราจะทำแบบนี้ครับอีก สักครู่ครับ ครับนี่จากใช้เวลานะครับผาประมาณสัก เกือบชั่วโมงครับนี่ครับได้แล้วครับนี่ครับจาวตาลครับ โอ้โหนี่ครับ เราจะกินอย่างนี้ก็ได้ครับเราจะกินแบบนี้ก็ได้นะ แต่ นะครับมันมีวิธีอื่นครับที่จะทำให้อร่อยกว่านี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปเราติดตามดูครับ ว่าผมจะเอาไปทำอะไรกินดีแต่วันนี้ครับกินแบบ สดๆอย่างนี้ครับหวานดีครับอร่อยด้วยครับ นี่แหละครับของอร่อยวันนี้ครับจาวตาลครับ อือหืออร่อยครับ ไป